คำถามความรู้ทั่วไปชุดที่สาม ข้อที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติแม่วงมีพื้นที่ครอบคลุมสองจังหวัดคือนครสวรรค์และจังหวัดใด หนึ่ง พิจิตร สอง อุทัยธานี สาม กำแพงเพชร คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม กำแพงเพชร ข้อที่สอง สารชนิดใดในบุหรี่ที่ทำให้คนติดบุหรี่หรือออกฤทธิ์กระตุ้นทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า หนึ่ง ทา สอง นิโคติน สาม ไฮโดรเจนไซยาไนด์ คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง นิโคติน ข้อที่สาม ข้อใดกล่าวถึงผีเสื้อได้ถูกต้อง หนึ่ง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สอง วิวัฒนาการมาจากตั๊กแตน สาม มีขาคู่หน้าทำหน้าที่ดมกลิ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ข้อที่สี่ น้ำแข็งแห้ง ดรายไอซ์ เมื่อระเหิดแล้วจะกลายสภาพเป็น หนึ่ง ของแข็ง สอง ของเหลว สาม ก๊าซ คำตอบที่ถูกต้องคือ สาม ก๊าซ ข้อที่ห้า สารแอนตี้ออกซิแดนต์คือ หนึ่ง สารต่อต้านอนุมูลอิสระสามารถพบได้ในธรรมชาติในอาหาร สอง สารที่มีโมเลกุลพลังงานสูงทำลายต่อต้านสารพิษในร่างกาย สาม ขบวนการเผาผลาญภายในร่างกาย คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง สารต่อต้านอนุมูลอิสระสามารถพบได้ในธรรมชาติในอาหาร ข้อที่หก เราควรดื่มน้ำก่อนและหลังอาหารประมาณกี่นาที หนึ่ง ห้าถึงสิบ นาที สอง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สาม ดื่มทันทีเมื่อรับประทานอาหารเสร็จ คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ข้อที่เจ็ด ดาวเคราะห์ดวงเล็กที่สุดในระบบสุริยะคือ หนึ่ง ดาวพุธ สอง ดาวศุกร์ สาม ดาวเนปจูน คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ดาวพุธ ข้อที่แปด วัน สัทวิสุวัตหมายถึงวันอะไร หนึ่ง เวลากลางคืนยาวนานกว่ากลางวัน สอง เวลากลางวันยาวเท่ากับกลางคืน สาม วันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง เวลากลางวันยาวเท่ากับกลางคืน ข้อที่เก้า ดินประสิวคือสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า หนึ่ง แมกนีเซียมซัลเฟต สอง โพแทสเซียมไนเตรต สาม โพแทสเซียมคลอไรด์ คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง โพแทสเซียมไนเตรต ข้อที่สิบ ทากทะเลเป็นสัตว์ในไฟลัมมอลลัสกาอยู่กลุ่มเดียวกับสัตว์ชนิดใด หนึ่ง กุ้ง สอง หอย สาม ปลา คำตอบที่ถูกต้องคือ สอง หอย ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ